สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เรา ได้มาติดเครื่องหว่านข้าวให้กับลูกค้าที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้เรามาติดตั้งเป็น3คันนะคะ หมู่บ้านเดียวกันค่ะ คันแรกก็จะเป็น 4508 นะคะ แต่ทางจังหวัดลพบุรีเขาจะไม่มีใบมีดด้านหน้านะคะ เราทางร้านต้องทำอุปกรณ์มาเพิ่มให้กับลูกค้านะคะนี่นะคะ เป็นคันแรกแล้วก็คันที่สองก็คือ L4018 นะคะ อีกคันก็จะเป็น L4018 แต่มี ใบมีดข้างหน้านะคะ วันนี้ไม่มีใบมีดข้างหน้า2คันนะคะ เนี่ยแล้วมาติดตามชมกันค่ะค่ะ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ1คัน นะคะคันนี้ก็ไม่มีใบมีดข้างหน้านะคะนี่เสร็จแล้วค่ะ อยู่ที่ อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะนี่การติดตั้งที่ไม่มีใบมีดก็จะประมาณนี้นะคะ ทางร้านทำอุปกรณ์มาเพิ่มนะคะ แบบนี้เลยค่ะแน่นหนาทนทาน มากค่ะนี่แบบนี้เลยค่ะ คันนี้เพิ่งเริ่มนะคะ เป็นคันที่สองนะคะนี่กำลังเจาะใส่ น็อตนะคะ เป็นคันที่สองที่ไม่มีใบมีดข้างหน้านะคะ เป็น L4018 นะคะคันนี้ กำลังจะเริ่มนะคะ วันนี้3คันนะคะ ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะ ก็มาติดตามชมกันค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง3คันค่ะเนี่ยก็จะ ทดเทสระบบการใช้งานก็เรียบร้อยนะคะ ก็ขอถ่ายรูปกับลูกค้ามา เป็นที่ประทับใจหน่อยนะคะ นี่1 2 3ค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าทั้ง3ท่านนะคะ อยู่ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ นี่เลยค่ะ3คัน นี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่องหว่านข้าวนะคะ ทางร้านมีไปติดให้ฟรีทั่วไทยนะคะ นี่จะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยทางร้านก็ไปติดตั้งให้ฟรีค่ะเนี่ยอยู่แถวโคกสำโรงลพบุรีส่วนมากเขาจะไม่มีใบมีดดันหน้านะคะ ทางร้านทำอุปกรณ์มาเพิ่มนะคะ นี่เลย3คันนะคะ ก็สนใจก็โทรมาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 0872171482 ค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ